น่าโอ๊ย หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรา welasaewoo
เอาใหม่
ฮะ
เสียงรถเสียงรถ
เอาใหม่หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรา welasaewoo กูถือช้อนมาทำไม
สวัสดีค่ะพวกเรา welasaewoo
ก็นั่นแหละคือวันนี้คือวันนี้เราลงสองคลิปต่อกันก็คือมี React CX ไปแล้วตอนนี้เราก็จะมา React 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 ว่ะ
รีแอค รีแอค
React เป็น to map คือเราอยากทำมานานแล้วตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งแล้วแต่แบบ
มานานมาก ใช่
พอมีซีซั่นที่2เราก็มีโอกาสได้มาทำใน EP นี้เพราะว่ามันปล่อยวันนี้เมื่อตอน 10 โมงแล้วเราก็ไม่เข้าทวิตเพื่อที่จะไม่ดูอะไรทั้งนั้นเพื่อที่จะแบบนั่นเลย
ใช่ อืม
ก็เดี๋ยวจะมา react to map กันใน EP ที่ 32 แต่ว่าเราไม่ได้ดูแบบเป็นซับนะเนื่องจากว่าเราดูแบบว่าวันที่ลงเลยอ่ะ
ใช่ ดูสดๆ ใช่ดูสดๆเลยก็จะเข้าใจตามที่เราเข้าใจ
วันนี้เลยก็เลยแบบ ถ้ากูแปลทิปแปลมั่วก็เรื่องของกูนั่นแหละ
ก็จะเข้าใจตามที่เราเข้าใจนั่นแหละนะคะทุกคน
ก็ประมาณนี้แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์อะไรกดอะไรก็กดไปเลยนะคะ
อืม กด subscribe
ถ้ามียอดอะไรสักอย่างที่มันเยอะขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอพวกเราใน EP ต่อไปหมายถึงว่า
EP ถัดไป
React to Map เนี่ย
เทสเออ
ใน EP ต่อไปนะคะก็โอเคมาเริ่มดูกันเลยจ้า
ไปเลยคือแบบหน้าปกแบบ
กดไลค์ไว้เลยนะกดไลค์ไว้เลยนะ
<laughs> คือแบบหน้าปกแบบแบ่งเป็นสองทีมก็คือสีดำกับสีชมพู
ดำสีชมพู
ตื่นเต้นอะ
ครั้งที่แล้วอ่ะที่เล่นวิ่งไล่จับกันคือจะเป็นสีฟ้ากับสีดำ
ดำ Running Man สรุปสีฟ้าชนะโอเคงั้นมาดูกันเลยอันนี้จะเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้อะ
โอเค
ตื่นเต้นจังตื่นเต้นจัง
เอาละกูตื่นเต้นเหมือนกันกินข้าวก่อนหิว กินข้าวด้วย
Treasure Man นี่ไงมันมีซับอิงอยู่ไม่เป็นไรหรอก
처음 뵙겠습니다.
มึงกูซับไหนกูก็แปลไม่ออก
처음 뵙겠습니다. 처음 뵙겠습니다. 롱패딩과 굿즈를 트렌드를
ขายกระเป๋าอะ
เออขายไอ้นี่สมัยคอลเลคชันหนึ่ง
ขายเสื้อขายกระเป๋า
준규입니다.
준규와 정반대의 삶을 살고 있는 현석입니다. 트하
อุ้ยหล่อว่ะ
상의에 좀 포인트가 있는 거죠. 슬랙스와 그냥 니트로 톤다운을
โชว์ชุดเขาหน่อย
เป็นคนที่แต่งตัวดีมาก
시켜주고 액세서리는 필수.
แต่งตัวดี รวย
요즘 날씨가 춥잖아요?
<laughs> เหมือนก้อนเลย
롱패딩을 입었고요. 롱패딩을 벗게 되면은 핫핑크 굿즈가 나오게 됩니다.
มันนอนน่ะ ขายเสื้อหน่อย
회색
อุ้ยน่ารักอ่
น่ารักอ่
바지
ะ
ะ
기모예요. 이것도 구하느라 정말 힘들었어요, 여러분. 다 초판이거든요. 이렇게 꾸며보았습니다, 여러분. 가성비 대박이죠?
ก็คือขายของแหละ
저는
스케줄 없는 날로 대비를 하시면
우선
12시쯤에 무조건 일어나요. 11시에서 12시쯤에 무조건 일어나서 턴테이블을 틀고 커피를
อะไรวะ
เหมือนพูดว่าช่วง เช้าทำอะไร
마시면서 제 가수성을 하죠.
มั้งตื่นมาทำอะไร
คือตื่นมาก็หล่ออย่างนี้เลยเหรอ
เอ้ย
랜덤적이게 일어나.
ตื่นมาก็จิบกาแฟตอนเช้าไอ้เหี้ยใช้ชีวิตเหมือนคนอายุเกษียณอะ
นักธุรกิจพันล้านนะมึง
밥을 뭐 먹을지 고민합니다.
น่ารักอ่ะ
한 한두 시간 정도
อืม
หน้าเหมือนโม จิ
점심을 먹고 나서는 이제 잠을 잡니다.
อืมผิวหน้าดีมากเลยเนาะ
종합 엔터테인먼트 뭘 다 해요.
หน้ากระเบื้อง หน้าเงา
만약에 전날에 뭐 축구 경기가 있었다.
อื
그러면 이제 그 한 경기를 하루
ลุ้นบอลแหละ
หล่อสัส
종일 쭉
เมื่อคืนอะ
나가지 못하니까 너무 답답한 거예요.
คู่ไหนอะ เรา
더 집에서 막 옷 입어보고 놀아보는 시간이 늘어났어요.
เอเซสซอรี่อุ้ยหล่อว่ะพี่ซอฟ
아 이제 밥을 하죠.
เบาเป้าเบาได้เป้า
저녁이나 밤부터는 주로 작업을 하는데 오늘 하루를 마무리하고
อันนี้น่าจะพูดเกี่ยวกับถึงแบบกิจวัตรประจำวันปะที่ทำ
เออ
너무
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ทำไมพูดแค่สองคนเองวะ
복잡해요. 저는 20년째 자가격리를 하고 있고요.
เออนั่นเด็
หรืออะไร
준규 약간 무인도죠. 자꾸 자기를 가두는 느낌이에요. 아, 저는 뭐 누구든 제 삶을 한번 느껴봤으면 해요.
เวลาเขา บ่นเขาน่ารักนะ
저의 삶을 느껴봤으면 좋겠네요. 얼마나 꿀인지.
อืมอะไรเกสเฮาส์
น่ารักว่ะโอ้ยมาแล้วไอ้ก้อนฮารุโตะ
เอ้ย
พี่ยศพี่ยศ
พี่แจ็คพี่แจ็คโอ้ยพี่แจ็คว่าซัน
พี่ยศเหรอ พี่แจ๊ค พี่แจ๊ค
พี่แจ็คว่าซัน
โอ้ยดูมึงดูกางเกงก่อน
เก่งนี้เก่งนี้เก่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อาซาฮี
ไอ้เดี๋ยวใครบ้างเนี่ย
อุ้ยอาซาฮีอาซาฮีใช่ไหม
อะไร ใช่ใช่อะไร
หล่อจังเลยอ่ะหล่อจังเลยอ่ะ
ตลกว่ะ
ทำไมกูแหกปากแต่ต้นคลิปเลยวะ
ไปอยู่ที่เกสต์เฮาส์เหรอ
โอ้ยทำไมจีมันก็ลงทุนให้เด็กเหมือนกันเนี่ย
ดีแล้วดีแล้วมีอะไรให้ทำ
แต่กระเป๋าก็คือ
มาชีบอกว่าฉันต้องทำความสะอาดเมื่อกี้ มาที่ไหนวะ
มึงเหมือนตัวอะไรไม่รู้อะตัวกลมก้อนๆ
ดูโซนมาก
อุ้ยกูชอบสีดำอะ
ปักทิโน่
เออปักทีมแล้วกูชอบสีดำเนี่ยกูชอบอาซาฮิจบ
ทำไมเลิก เดี๋ยวทำไมแต่งตัว
หล่ออะ
กูจะไม่พูดคำนั้น
หัว พูดได้ไหมพูดได้หรือเปล่าจะทำได้ไหม
อืม
โอ้ยเฮียหล่อมากใครอะ
จองอู
โอ้ยหล่อมากอะทำไมกูจำใครไม่ได้เลยเนี่ยทีมดำเนี่ย ไม่เพราะมันหล่อหมดเลยไงหล่อแบบมึงจงอูไหล่กว้างมาก
มาก
หุ่นดีอะ
เขา
ทำไมสีชมพูกลายเป็นนางฟ้าไปเลยอะ
มา ปุกปี แล้วสีเอ้ยจิกยูอยู่ด้วยกันวะเดี๋ยวตีกันแน่เลย
เออ มาชิโอ
ไม่ได้นะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เออ เอ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยเขาจะไปสีชมพู
น่า
โอ๊ย
กูหวีดอะไรดีเนี่ย
ไอ้ไอ้
มึงอาซาฮิหรอมาเห็นปะเมื่อกี้แล้วมีจองอูด้วยอ่ะ
근데 똑같지 않거나 중간에 흐트러지는 모습이
มึงทำไงดีอ่ะ ข้าวไม่กินแล้ว
잘 부탁해요.
อุ้ยมึงหล่อมากเลยอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะพี่ยศน่ารักกูทีมดำ
พี่ยิมไหล่กว้างขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อุ้ยอาซาฮิหล่อมากเลยอ่ะ
อ๋อกูมองจองอูเป็นพี่ยิมมีเลย
มึงมั่วไปหมดเลยอ่ะเห็นไหมกูบอกแล้วทีมดำมันเป็นสับสนนะมันหล่อหมดเลยอ่ะดูอาซาฮิหล่อมากเลยอ่ะ
แล้วกูก็เลยเอ้ยทำไม
ไม่มีใครนิ่งเลยอะ
내가 언제 이랬냐?
มึงก็จะอู้หล่อมากเลยจริงๆปะกูไม่
ตะกวนตีนเราตะกวน
มึงอาซาฮีหล่อมากเลยอะ
อ๋ออุ้ยแล้วใครเอาสร้อยมาให้น้องใส่เนี่ย
국밥? 근데 그거 는
หล่อสวยอะได้ไหมอะ
หล่อสวยรวยสอบ
เออรวยชอบ
โอ้ยพี่ยศดีมาก
ยายน้ำเอเนจีจะตกคนอื่นเขาไปกันหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ยน่ารักน่ารัก
เอ้ยน่ารัก
กูจะหวีทุกอย่างไว้นะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้
โอ้ย
ยโอ้ยจะไปนั่งเป็นก้อนเลยตรงนั้นนะ
นั่งจ่องนั่งจ่อง
정신이 없어. 땡마루 닭가슴살 먹자. 땡마루 닭. 그렇
เสียง
จริงมากระดักกักกัก
เอ้ยน่ารัก
อุ้ยน่ารัก ทำอะไรวะพี่
ถ้าเล่นในไอเนี่ย
อ๋อไอ้นั่น
My TREASURE อุ้ยผม
โอ
그거를 어떻게 쳐 요?
้ย
สนมากเลยอะ
ทำไมหนูโซนเป็นลิงเลยลูก
สนมากเลยอะ
몇 달 동안 그렇게 살고 있거든요.
มึงทำไมน่ารักจังเลยอะ
อืม
ทีมสีชมพูน่ารักอะเอาทำไมนอนอย่างนั้นน่ะ
빨리 가야 돼 우리. 아, 성찰의 시간이야?
มีเตียงไม่นอน
성찰의 시 간이야?야,성 찰
แจ็คหล่อมากเลยอะ
มีเตียงไม่นอนนะคู่นี้ทำไมแจ็คไม่นอนเตียงวะลูก
배고프다.
หลับจริงไม่ได้
뭐 할까?
<laughs> หลับจริงไม่ได้อิงนิยายค่ะ
찐텐이다, 찐텐. 가식 없이 해야 돼. 잠 안 자고 싶은 데.
ตัวเฮ้ตัว
ก็คือดูตั้งแต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยจะทำอะไรกันอะ
진짜 가 식 없이 해 요?
กูวีอย่างเดียวอะ
우선 옷 벗자.
อุ้ยน่ารักอะ
เนี่ยน่ารักมากเลยมันมีอะไรอย่างเงี้ย
ทำหาทำอะกูชอบ
เออ
ทีมตัดต่อกูชมก่อน
เอ้ยเหมือนในซีรีส์เลยตึกอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมจงอูมันคึกจังเลยวะชอบอะ แล้วอันนี้ก็ขำอย่างเดียวพี่ซอกอะ
กู <laughs> กูชอบเสียงพี่ซอกขำ
저 화장을 당황했다 오늘. 산낙지 잘라놓은 것 같아 진짜.
ผมดำดีมากเลยจองอูอะ
หรอ อุ้ยปล่อยรูปนี้มาด้วยกูขอร้อง ในทวิตอะ
Look at my coffee. Oh my coffee.
น้องมันคึกอะ
여기 어디예요?
พี่ซอกขำทุกจังหวะ
와 진짜 맛있어. 완 진짜 맛있어. 여기 어디야?
ขำอีกแล้ว โอ้ย
처음이야?
มึงหล่อมากเลยอะ
처음이야?
เร็วเดี๋ยวแต่โอ้ยผิดไม่ถูก
มึงหล่อมากเลยอะทำไมน้ำหวานกินไม่ได้อย่างนั้นอะ
โอ้โห
내가 평소에 좀 감동을 많이
กาแฟเหรอ
โหดื่มจะเท่แต่ดื่มนม
받잖아. 원수 는 막 있고 되게 잘 울고.
<laughs> เอานมเหรอ
ไม่รู้ไอ้กล่องสีเหลือง
อ๋อนมน้องหวานกินนมคนเดียว
그 현석이 가 되어 보는 거야. 그래서 그러니까 한 명씩 돌아가면서 최근에 내 가 받았던 그 런 감동
พี่ยศดูนิ่งๆจัง
นิ่งๆหล่อ
적인 에피소드가 있으면
เดี๋ยวไม่นิ่งแล้วเดี๋ยวไม่นิ่งแล้วกูว่าไม่
ๆเดี๋ยวไม่นิ่ง
Okay, my first story.
นิ่งแล้ว
มึงอาซาฮีหล่อมาก
You 항
ดู
상 재 있는 사람이 었 어.
ขำมันจะขำเลย โอ้ยหล่อว่ะต้องอูหล่ออ่ะ
เออเขาทำอะไรแล้วก็
ไม่รู้
익산.
อีกนาน
항상 좋은 노래 써줘서 진짜 고맙고
พูดความในใจเหรอ
항상 밝은 에너지 줘서 진짜 고맙고.
หล่ออ่ะ
อิสัตคือเป็นพี่ซอกกูก็ขำ
หล่อเก๊กหล่อเก๊กอุ้ยทำไมทำหน้าเปรี้ยวอย่างนั้นนะ
<laughs> น่าเปรี้ยวโอ๊ยโอ๊ยทำไม
ทำไมหน้าเย็นทำอย่างนั้นมึงเด่นหน้าเย็นอ่ะ
โอ๊ยทำไมทำนาง
เก๊กเก๊ก
แอคใหญ่แอคใหญ่
แอกใหญ่เขินเขิน
แอคใหญ่ เขาชอบเขาชอบ
เออ
저 기분
โอ้
อืม
acting over
야, 근데 이럴 때
อุ้ยไม่รู้ ทำไม เดี๋ยวนี้เป็นเด็กอย่างเงี้ย
เออ acting acting
เดี๋ยวนี้เป็นเด็กอย่างเงี้ยเอซาฮีอะซนมาก
น้องไม่ได้อย่างนี้นานแล้ว
ซนมากเลยอ่ะ
진짜 죄송해요.
ดูดิซนน่ะซน
กูชอบกางเกงอะเอฟต่อได้ปะกางเกงพี่ซอกปะวะเหมือนเคยเห็น
ซนขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อืม
아, 축구 봐야 지.
จะไปนั่งหงอยข้างบน
축구 봐야지.
เขาจะเล่นอะไรกันวะ
요, 사커?
오늘 누구랑 하는데?
ไม่รู้อะ
대 아스날의 대 결.
โอ้โหหล่อหล่อหล่อ
รอรอเดี๋ยวนี้หล่อขึ้นเยอะโอ้โอ้เหนื่อยจัง
โอ้ยไม่รู้จะหวีดใครหรอกทุกคนแหละ โอ้ยอยากไปอยู่ตรงกลางเลยอะ
เหมือนดูอะไรก็ไม่
โอ้ยอาซาฮีอะ
อ่ะ อ่ะ
หลับ
น่ารักน่ารักมากเลยน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ย ทีมตัดต่อเมนจึงกยูปะเนี่ย
อืม เออ
อุ้ยหล่ออะ มึงทำไมแจ็คหล่อจังเลยอะ
다
มึงดูนี่
밥 먹 자.
เหมือนหมาซามอยใจดีอีกแล้ว ทำไมสิ่งเป็นงั้นลูก
밥 먹자. 루토야, 밥 먹자.
อุ้ยดูตัวยาทั้งมุกจ้า
กินข้าว
진경이 아니야.
แจ็คลูโตะแจ็คลูโตะ
그건 진경 이 아니야.
อุ้ยน่าหวาน
이게 준 규지.
อุ้ย
얘들아, 치즈 갈릭 소스에 이 매운 거를 찍어 먹으면 진짜 맛있
แจ็คลูโตะอ่ะ
โอ้ยหิวอ่ะ
어. 나도 알 아.
ทำไมแจฮยอกอยู่กับทุกคนแล้วเป็นห่วงหมดเลยวะ
조 용히 있어 그냥. 그렇게 해가
งงอ่ะ
얘들아, 먹자.
อ่าน่ารักจัง
잠 시만, 진짜 맛있어. 진짜 맛있어. 눈치가 신기하다.
เห็นน้องกินกูก็อิ่มข้าวเลยเนี่ย
아니, 너 네 뭐해? 너네 뭐해?
เหมือนทีมนั้นเขาก็คือคืนทีมนี้เขาก็แบบกินเกินกันอ่ะ
사이다 먼저 안 마셔? 야, 초심 다 잃었다. 아까 처음 에 김 준규들은 다 어 디 간 거야?
กูอยากบีบน้องอ่ะ จุนยูอ่ะ
좀 동기화 되고 있어요. 좀만 참아줘. <laughs> 아, 좀만 기다릴게. 좀만 기다려줘. 우리 자고 일어나서 아 직 좀 멍해 사 실.
จีฮุนลืมตายังวะ
그래 맞 아.
<laughs> ลืมแล้ว
나도 한번 도전해볼게. 아, 진짜 맛있어.
เอ็ง ดูยายหมวย น้องกินอย่างเดียวเลยรู้ตัว กินยังหล่อมึงคิดดู
마늘 싫어. 좋아, 너무 좋아. 너무 좋아. 마늘 너무 좋아. 마늘로 샤워하려고.
อะไรจะจ่ายตังค์เหรอ
루터, 보컬 준규.
รู้ต่อ
우 참도 같이 하 죠.
นางอ้อนว่ะ
하나, 둘, 셋, 넷.
เป็นคนอย่างเงี้ย
Feeling crazy.
มันรอจนกูอยู่
มันเอา
<laughs> เดี๋ยวมันงอนนะ
เออเนี่ย
งอนเลย
เดี๋ยวก็อือหือ
F U N
เปิ้ล
อืม อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวไก่พุ่ง
월평 때예요, 월평. 그때 노래 부르면서 제스처.
น่ารักอ่ะสวยอ่ะ
그거 알죠?
กูขำแล้ว กูเมนจูกยูเมนจูกยูคนตัดต่อ
เนี่ยน่ารัก โอ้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 
อะไรขนาดนั้น มัน โอ้
What is this?
พูดเก่งขึ้นเยอะ
ดม
원래 현석이는 아스파라고스 다 먹어.
เลย
나 다 먹어. 나 현석이 야채 싫어.
소현석은 이제 소라서
อืม
เหมือนเคี้ยวอ่ะ
소를 못 먹어.
아니 아니.
อืม
อ๋อโอ้
โอ้ยเจริญอาหาร
กินอะไรอ่ะพริกเหรอ
อืม
อ๋อถั่วถั่วไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยหล่อ
맛있지? 어?
ก็ลองว่ะ
맛 있어.
อุ้ยหล่อ
맛있지?
มึงทำยังไงดีอ่ะ
แม่งหวีดไม่ถูกเลย
จองอูหล่อมากเลยอ่ะ
밥 현석 말이 좀 없네.
ยิ่งใส่ออลแบ็
หล่อขึ้น
먹을 땐 집중을
กอ่ะ ดูดิ
จริงแต่ยิ่งผมดำกูบอกเลยที่สุดผัวพีระมิด
현석, 응? 자, 이거 문 봐. 근데 why 이렇게 행동해?
아스파라가스 먹고 여기 아스 파라
มึงอาซาฮิใส่มุกแต่ว่าหล่ออ่ะ
หล่อจริงอันนี้หล่อจริง
나 밥 먹을 때 그렇게 까지 맛있겠다.
โอ้ย ไหนใครบอกพี่ยศเงียบวะ
Sorry. 남 겼어?
อ๋อ sorry
나는 고기는 남겨도 아스파라고스 남기지 않아.
ไอ้กระเป๋านี่คืออะไรวะเมื่อกี้จุงกยูก็ถืออันนี้ก็ถือ
지원대. 지오? You said Gio? Oh, heaven, heaven, hey, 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 calm
ไม่รู้ เหมือนกัน
Heaven
down. Hey, hey, look at me, look at me.
กินไม่ได้จะอ้วกจะอ้วก
อุ้ย
요
อุ้ยนะ
아스파라고스가 까먹어버렸지. 내가 그 현석에 더 가깝다고 할 수 있 지.
เขินนะ มึงเบาเสียงเดี๋ยวตัดแล้วเบาเสียง
งง
Yo,
งง
예, 우리 트레저 12 지신 yo, A O 12지
อบอุ่นอะ
เอาเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวพุ่ง
신 A 12지신. 익산의 자랑, 익산 익산의 자랑. 난 I'm part of
โอ้ย ลูก
익산의 자랑, 나는 익산의 자랑. 익산은 나 없으면 아무 것도 아냐.
หล่อ
เออ
ปิ้ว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 
이러려고 토마토가 됐 나.
เดี๋ยวหัวโขกนะลูกเอ้ย
เออ
얘들아, 이거 슬슬 치울까? 이거 치울까? 모두 주세요.
น่ารัก
별로 안 뭐
มึงกูเขินอะ เมนพี่ซอกกับเมนจูยูแหละหรือว่ามีแค่สองคน
ใช่
잠시만 요.
วะไอ้เรื่อยๆเนี้ย
뭔데요?
น่าอีพีน่าจะเป็นคนใหม่วะ
여유로워.
เออเพราะว่าตั้งแต่ต้นคลิปก็เป็นจูกยูใส่พี่ซอก
중력발 좋다. 약간 토토 로의 일상.
กูไม่รู้เรื่องแล้วอะ
ดีอ่ะชอบอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
얘들 아, 이거 먹고 또 잘 거야.
มันน่ารัก
อืม
근데 봐봐, 다른 팀은 이렇게 좀 이따가 신청한대.
ก็คือสร้างเพนท์เฮาส์มาเปลี่ยนที่กินอะ
신 청가 서 있어.
หรือว่าอะไร
이거 보라고.
น่าใช่
โอ้ยหล่อมากเลยทำยังไงดีอะ
아, 왜?아, 그럼 가운데 조용아, 불 꺼줘.
กูก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย น่ารักอะ แก๊งนี้น่ารักอะ
야.
กูเปลี่ยนที่นอนแล้ว จะตาม
와, 잘 겠다.
เขาติดกัน
여 기
อุ้ยเขา
มากเลย
다 전기 온기를 이렇 게 딱 느끼면서 자야겠다.
กอดกันอีสัตว์ อุ้ยน้ำลายไหล
น้ำลายไหล
오, 따뜻하 다.
จึงก็อยู่กับ
อ๋อโรยองเฮ้ยฮารุโตะ
되게 따 뜻한 거 봐.
ฮารุโตะอะไร
ใคร ฮาจีจีก็ยอ
จีฮุนก็พูดอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวไปตาม
자.
กูชิปทุกคู่เลยตอนเนี้ยจุดเนี้ย
น้อง
왜? 자.
เอา
ให้นอน
좀 편하게 자 자.
โอ้โอ้โอ้เออมันติดหนึบติดหนึบ
มันติดอ่ะ จี
그럼 편하
เลย
ฮุนมันติดมาชิโฮอ่ะ
겠지. 나는
เออ
불 켜도 돼?
ดูดิ
ติดมาดูดิ
โอ้ยเอวเอวจับเอว
아니. 아, 왜?
น้องรำคาญแล้วอ่ะ
อ้ายน่ารัก
อีคู่นี้น่ารัก
น่ารัก
แต่คู่แฝด
레드 카 드를.
เลย โอ้ย
ไปตามฮารุโตะแล้ว
아 왜?
<laughs> น้องรำคาญแล้วอ่ะ
อยู่ไม่นิ่ง
เอ้ยน่ารักอ่ะโอ๊ย
นอนจริงด้วย
<laughs> ไม่แจ๊คก็นอนจริงตลอด
แจ็ค แจ็คนอนจริงแจ็ค
นอนแต่เตอะนอนแล้วไม่กวนใคร
แจ็คแจ็คนอนจริง
เออ แต่ทีมนี้ energy เยอะสุดละ มันไม่นอน
แล้วแม่
แล้วไม่นอนเลย อ๋อ
한 번이라도 맞춘다는 마인드로 가요.
กูว่าทีมเนี้ย
아니
ถูกแล้วที่อยู่ด้วยกันเป็นทีมที่
เออ
energy ล้นหมดเลย
energy ล้น
언제 끝나 이거? 내일까지 할 거야?
อาซาฮิกัดเล็บทำไมลูก
끝! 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 Finish! Finish! 야, 일어나 취해서.
มันคึกเนาะ
เอ้า เอ้า
นอนกองกันอีก
3분? 진짜 3분만.
มึงมันยังง่วงอยู่เลยค่ะไปแย่งที่แจ็คนอน
그것만 마지막에 일어 난 사람은
มึงหลับดู
อืม
<laughs> แจ็คดิ
พี่ยศพี่ยศพี่ยศ
마지막
อะอะไร
현석이 마지 막
กินก่อนขอกินก่อนไม่รู้ทีมไหนไม่รู้ขอกินก่อน
อะไร
네. 아까
ของคนอื่นเดี๋ยวจะขอกินก่อน
ไอ้เหี้ย
EDM으로 생체 리듬을 높이게 돼요.
ไอ้เหี้ยบอดี้
น่ารัก แจ็คจะ
โอ้มือโขกเพดานอาชิ
เออ มึงมันคึกจังวะ
นอนนอนเต็มอิ่มแล้วไงโอ้
เออ ขำท้องแข็งขำ
<laughs>
มันก็อะไร
ไม่แล้ว
มันก็
อาชิ ใครก็ได้ห้ามน้องหน่อย
이렇게 쌀말차를 딱
น่ารักกินช็อกโกแลตเหรอ
먹어야지 얘들아. 그거 너무 싫어요. 왜? 이거 진짜 잠이 딱 지금
มันไม่อยากกิน
โอ้ยอยากอยู่กินเฮาอะไรอย่างงี้เนาะ
약간 남아있는 잠 요의 졸음들 있지?
ใจยอกรีบมาเลยชอบ ช็อกโกแลต
다 깨요.
ใช่ช็อกโกแลตปะวะ
ไม่เป็นเครื่องดื่มนะเป็นเครื่องดื่ม
오,좋다. 먹어봐 요.
ครึ่งเยอะแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
뜨거 뜨거. 뜨거.
ร้อน
마시겠습니다.
กินทุกอย่างอ่ะเราโตส่งอะไรมาก็แดกหมดอ่ะ
น่าจะเป็นสมุนไพรเหรอหรืออะไร
บ้า
ทำไมน้องทำหน้างั้นนะ
ร้อน เหลือสมุนไพรเหรอ
ดูดิดูน้องเออดูน้องทำหน้า
도현이 찾 는 거지?
เย่เย่เย่ โอ้
เออแล้วกูก็ข่มตามอ่ะ
โอ้
식도가 아니라 혈관 으로 이렇게 나가.
กูก็ข่มตาม
그러니까 물이면 이렇게 들어가. 근데 이거는 이렇게 들어가. 나무 뿌리 있잖아, 나무 뿌리.
อืม
나무 뿌리 들을 이렇게 쭉.
พูดอะไรวะ
แล้วบอกว่ามันร้อนแล้วไหลลงตรงนี้เลย
อ๋อมันเข้าข้างใน
อืม
โอ้โห สวยว่ะสวย อืม
그대도 나와
อะไรคือกัน
쌍화 차 한 병.
เอ็นดูมันว่ะ
그대도 나와 쌍화차 하 루.
น่ารักเนาะ น่ารักมากเลยอ่ะ
เอออยากมุย
เอา เอาเข้าทางทำ เอาน้องลาแล้ว โอ๊ย
เออ
แล้วไป
신님 말 때문에 잠이 오네.
밤 오면은 레드 카드 받는. 와.
오, 저기 앞에서 뭔가 생각해봐.
อะไรอะดูอะไรกันนะ
오, 엄청 많아?
โอ้ยฮารุโตะหน้าดีมากเลย
하늘에 있는 애들 은 지진에 영향 안 받나?
เครื่องหน้า
지진 나면은 새들은 먼저 도망가거나 아니면은 막 길 잃어.
ดูสารคดีสัตว์เหรอ
근데 만약 지금도 오고 있으면 어떡하냐? 전 그래도 살 수 있을 것 같아요. 저는
อ่ะเริ่มเกมแล้ว
언젠 가는 소행성으로 안 좋았던 그것들이 점점 사람들도 진화를 해 가잖아요.
ลืมกินข้าวเลย
1년 동안 어떻게 살게?
<laughs> ข้าวแห้งหมดแล้ว
응? 1년 동안 어떻게 살게? 그 해저 동굴에 들어갔어요. 동굴에 갔어요.
네,
어떻게 살게?
벌레도 먹고
벌레 먹을 수 있어요?
มันจะเถียงกันอีกแล้วว่าคู่เนี้ย
뭐 먹어야 죠. 살려면.
한 두 달 정도 살 수 있을 것 같지만
อยู่ด้วยกันไม่ได้เลยนะ
1년까지는 못 살 것 같아요.
왜요?
물도 없고 일단 마실 것도 없고
편의점을 가면 되잖아요.
<laughs> 마실 거 없지 먹을 거 없지 사람들 다 뭐 힘들어하면서 막 죽어가지 그러면은
아, 오, 정말 다양한 답변이 많이 나오는데?
그런 게 오잖아요. 그러면 인간이 살 수 있는 지구가 아니에요. 이제 살고 싶겠지만
แล้วคือก็อยู่ดีๆก็มาคุยเรื่องแบบ
현 실적으로 생각하 면 은 어떻게 해도
อยู่ดีๆก็มาคุยเรื่องว่าแบบมนุษย์อยู่ได้ไงแบบถ้าเกิดไม่มีข้าวไม่มีน้ำอะไรเงี้ย
죽어요.
อืม
อยู่ดีๆก็มานั่งจริงจังคุยกัน
หุ่นระเบิด
อะไร
저기요, 레드카드. 엄청. 여기서 싸움 미션. 우참이에요.
อย่ายกออก
ได้เลดขาแล้วคือได้ทำไมอ่ะ
ออก
아보카도.
อ๋อเหมือนคุยอะไรกันแล้วก็แบบต้อง
มาเล่นเกม
아이 진짜. 야, 너도 가.
พูดอะไรเกี่ยวกับผลไม้เหรอ
진짜? 안기빵.
ห้ามขำมันกั้นขำแล้วฮารุโตะอ่ะมึงดูหน้าฮารุโตะ
진짜?
ออกไปแต่งตัวเงี้ยเหรอ
อ่าโอ๊ย
<laughs> หน้าพอดีก้อนเลย
저거 왜 이렇게 진하게 생겼냐?
อะไรอ่ะ
ห้ามขำ
<laughs>
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยจุงยู
ไหล่หนองกวาง
อืม มันก็มันยืนจ้องหน้ากันใครขำไอ้สัสเหมือนแท่งอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนหน่อไม้
น่ารักว่ะโอ๊ยน่ารัก
อุ้ย เอ้ยกูอยากได้อันเนี้ยมาใส่อ่ะมาใส่ในคลิปเราอ่ะขอหน่อยได้ป้า YG
오늘 먼 여 정을 함께 해 주시느 라 수 고하셨습니다. 오케이. 아, 이제 마지막 챕터만 남았어.
โอ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
최 현 석의 옷으로 최현석이
ยายดำทำไมไม่นอนกันนะลูก
오케이. 저의 골세카처럼 포즈를 취해주시면 돼요. 그 중에서 가 장 quality 좋 고 가장 최현석다웠던 분께
พี่ซอกเนี่ยเขาชอบแต่งรูปจริง ลง
제가 계속 말했던 상품을 드립니 다.
อ่า ใครใครถ่ายรูปกับหน้ากระจกได้ดี
อืม
근데 상 품은 지금 공개하면 좀 더 파이팅 넘칠라나?그
มากที่สุด
งานนี้ก็ต้องพี่ซอกละเป้าไทยเก่ง
죠? 해 도 돼. Yo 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 패션 아이템. Yo 패션 아이템. 패션 아이템. 패션 아이템. 제가 신발을 하나 사드리겠습니다.
제
โอ้ยหล่อ
사비로. 난 너무 좋아.
อ๋อรางวัลคือซื้อรองเท้าให้เหรอ
อืม
หืม คือพี่ซอกซื้อรองเท้าให้เหรอถ้าเกิดคนที่ชนะ
이렇게 할 게요. 노래가 틀어지면 나와주세요.
แต่เมื่อกี้ของพี่ซอกหมดเลย accessory เนี่ย
<laughs> โอ้ยโอ้ย
โอ้ ย แซวเขาหน่อย
ถ้าไม่ใช่ยายดำทำนะ
เออ เอ้ยกูชอบอ่ะกูชอบจองอูแหละ หล่อ เออพี่ยศมันหล่ออยู่แล้วพี่ยศ มาน้องหี
เอ้ย
เออหล่อว่ะ
ดีอ่ะ
แมทดีอ่ะ
ลูกโอ้ลูกโอ้ยดีจังเลยอ่ะโอ้โห
무슨 소리예요?조금
ใคร
เสื้อตัวที่สัมภาษณ์เมื่อเช้าเลยนี่
ใช่ใช่
네. 맞아요. 제가 제일 입고 다니는 것 중 하나예요.
มันสนจัง
근데 그거를 딱 저답게 잘 소화를 해주신 것 같아요. 일단 뭐 또 사이가 입으니까 굉장히
ชอบอ่ะ
ศิลปินเบียวได้เราก็เบียวได้
이쁘고, 근데 아직 제가 청바 지에는 이 트위드 자켓을 매치를 안 해봤기 때문 에
อ่า อ่าแอคใหญ่เลยแอคใหญ่เลยอืม
저는요.
<laughs> 아니 뭐 밸런스 자체는 가 장 정확
เนี่ยหล่อชิบหายเลย
네,
อืม
다섯 분 중에서는
감사합니다.
밸런스
형, 저 말하고 싶은 거 많아요.
네네, 제가 지금 챙겨줬습니다.
현석이 형이 뭐예요? 일단 힙합이죠. 이건 진짜 그냥 완전 그냥 trap. 진짜 trap. 막 boom bap. Boom bap, yeah. Swag. This is swag. 이게 원래 오리지널 현승이 형이고.
อีสองคน นี้มันขี้เก่ง
Talking about 해야 될까요?
<laughs>
네. 일단 저는
아, 근데 저는 잠깐만, 지금 바지를 어떻게 한 거죠?
요?
เฮ้ยรองเท้าน่ารักอ่ะ
아니 지금 알레르기가 올라와가지고 잠시.
아, 오케이, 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 오케이. 인정합니다, 인정합니다.
네.
서로가 서로를 위해 사진을 한번 연출해 주세요. 서로가 사진 찍어주고.
โอ้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยพี่ซอกแรปพูดแรป
지금 뭐 하는 거지? <laughs> 찍게.
เออเอาสิโหรอเท่ว่ะโอ๊ย
อ๋อ อ๋อถ่ายรูปกระจก
อยากให้รู้อะไร
사진을 한 명씩 보도록 하겠습니다. 아, 근데 애들 그러니까 뭘 했는지 알 겠어 지금.
หล่อวะ กูมีแต่ อะไรเนี่ย
그러니까 알아, 뭘 알아. 애들이 너무 귀엽다 진짜. 일단은 단 도직입적으로 말하겠습니다.
เขาเริ่มไม่ได้
1등 후보는 사이와 예담이에요. 일단.
อืม
오케이.
자, 들어보세요. 일단 제가 왜 그런지 말씀 다
진짜, 나 진짜 벅차올라.
예담이는 말을 그 스토리텔링이 좋았던 것 같아요. 제가 좀 잊고 있었던 제 과거를 한번 약간 디스셔 준 것 같지만
<laughs> บูมแบบ
แบบ
관점을 살짝 too much한 거. 와, 예담이는 필터에 넣은 것 자체도 그렇고 편집 자체도 그렇
เออ
เออ
고 굉장히
ใกล้เคียงอยู่เอ้ย
굉장히 힙스럽지 않습니까?
เออ
เอ้ยคาบุรีใดๆเอ้ย
그냥 좋아요. 아, 사이는 그냥 사진으로만 놓고 보 도
เอ้ยก็อันนี้ก็สไตล์พี่ซอกอยู่
너무 예뻐 요.
เออหล่อเท่นะ
언젠가 꼭 하고 싶어요, 이거 는.
เท่คูล
เออเออ
3등 정우, 4등 요시.
คนที่ โอ้ยพี่สีโยชิ
오케이, 갑니다. 그럼 정한이 5등. 그다음에 요 시와 정한이는 수고하셨습니다.
อุ้ย
ทำไมหน้าเศร้า
그래?
ให้ใบแดงเลยน่ารัก
อ่ะ
제 1등은
อะ
เออกักกู ใครจะชนะใครจะชนะ
ยายดำชนะว่ะ
อ้าวพี่ยิมชนะ
ต้องให้เขาล่ะต้องให้เขาได้รองเท้าว่ะ
อืมรองเท้าพี่ซอกซื้อให้
예.
สวยด้วยนะรองเท้า
김준규와 최현석으로 살기 드디어 마지막 저녁 식사만을 남겨두고 있습니다.
เอาไปทำนะ ไม่
เอ้ยไอ้นั่นก็ตลกอันนี้ก็ตลก เราดูพี่ยศดูพี่ยศ
ไม่ ดู
너만을 위한 나무가 될게.
เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยใจแล้วก็
씨앗부터 뿌리까지 푹푹 자라서 나무 다섯 그루가 된다면 너에게만 꽃이 될게.
น่ารักเอาเพลงอนุบาลมาร้องอีกแล้วแน่เลย
น่ารักอ่ะ
ฮารุกาชอบูกู
โอ้ยชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบเวลาเขาอยู่ด้วยกันน่ะ
ชอบแบบ ใช่
하나도 빠짐없이 다 좋았 어요.
มีความสัมภาษณ์ก็มาว่ะ
힐 링한 기분이었습니다.
사람은 잠이 소중하다고 다시 느낀 것 같아요.
좀 흥분되고 되게 좀 신났던 것 같아요.
เออมีอะไรอย่างงี้สนุกว่ะ
이런 생활
ก็คือเหมือนเป็นเกสต์เฮาส์ให้เด็กๆมาทำอะไรก็แบบ
เหมือนเราทำอะไรร่วมกันอะไรแหละ
좋 은 경험이었다고
ไม่ใช่ mission
힘 들었어요.
ดีแล้วดีแล้วให้มันพัก
ขอมีสัก 100 EP เดี๋ยวได้ไหม
ให้มันให้เด็กๆพักผ่อนเยอะ
괜찮을 것 같습니다. 제가 사는 패턴이랑은
ๆผอมมากเลยนะ
조금 안 맞아 서
ดูดิดูคอ
좋은 사람 나쁘지 않다.
อุ้ยน่ารักอ่ะ
하지만은 나쁘지 않은 것이 너무 좋다. 없습니다.
다시 한 번은 하고 싶지 않습 니다.
หล่อ หล่อ
제가 잘할 자 신 없습니다.
หล่อ เฮ้ยหน้าดีว่ะหน้าผิวดีอ่ะ
내 인생 살기도 바빠.
จีฮุนเหมือนเทเลทับบี้เลย น่ารัก
힘든 저의 스케줄임에도 멤버들이 재밌게 해줘서 너무 고맙고, 아, 그래도 애들이 날 잘 알구나 해서 약간 감동 아닌 감동을 받았어요.
내가 이랬구나. 이제 발전하는 준규가 될 수 있을 것 같아요. 감사합니다, 여러분. 사랑합니다.
여러분,
여러분도
트레저 게스트하우스에
트레저 게스트하우스에 놀 러 오 실 래 요?
놀 러 오 실 래 요?
อ๋อ EP นี้จะเป็น EP แบบ mission ของพี่ซอฟกับจุนกยูแบบว่าให้ทำตามแบบอะไรก็ได้แบบตัวที่เขาอยากได้อะ
กับโยโย่ ต่อไปก็ รอดูว่าเป็นใคร
고마워요.
โค้กว่ะ
정말 형도 검은
형도 검은 물.
คู่ล่ะ
말을 해봐 얘들아.
아, 집중하 고 있어 요.
สำลักสำลัก
จะ
너 정말 진수 성찬이다.
โอ้อีกแล้ว
이거 이름이 뭐였지?
이건 외래어라서 말해도 될 것 같아.
아니, 외래어도 안 될 것 같아.
외래어도 한글이 한글인데?
พี่ซอกเหมือนกินมะระเลยอะ
왜 안 돼?
영어
กินปลาร้า
될 것 같아.
외래어는
มะระ
อ๋อ
ดูดิเหมือนมะระ
친 물이야 이거.
อ้าวจบแล้วเหรอ Treasure Map
จบแล้วทุกคน
คือจบแล้วรู้สึกว่าคือมันดูเพลินๆสนุกมากอะชอบคือเป็นคนชอบอะไรอะไรอย่างนี้แล้วก็คือแล้วก็คือชอบ
อือหือ
TREASURE อยู่แล้วไง
อืม
<laughs> แล้วดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเออมัน
ดี
happy กับเราแล้วก็ happy กับน้องเพราะว่าน้องมันก็ได้สนุกได้อยู่ร่วมกันด้วยได้กินได้นอนอะไรอย่างเงี้ยตามภาษาวัยเด็กกรุบๆน่ารัก
EP นี้ดีมากเลยอ่ะแบบมันแบบสบายๆแบบเออแบบ
ดูเรื่อยๆอะได้ดูว่าเออน้องเป็นยังไงนะน้องกินนอนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงๆอยากให้มีแม่งสัก100
จริง ใช่
EP กูดูใครไม่ให้กูดู
<laughs> แบบ EP ไอ้วันละ3 EP ปล่อยมาเลยให้หมด
เออปล่อยมาเลยเช้าวันเย็นเหมือนมื้ออาหารอะไรเงี้ยคือแล้วก็วันนี้เป็นวันที่น้องเยมจบปีศึกษา
เออ การศึกษา
ที่โซฟาแล้วนะคะโซฟาโซฟาโซฟา
เออ กูเรียกโสภาเลยชื่อไทยปะ
เออโซฟาได้เรียกอะไรก็ได้
อืม
นั่นแหละประมาณนั้นนะคะก็ยินดีกับน้องเยรำด้วยนะคะก็น้องเป็นเด็กที่เก่งมากๆทุกอย่างคือแบบประมาณนั้นชุกใครทุกอย่างใช่
ไป
โดยรวมก็คือชอบสนุก ก็คือเพลินเพลินจนกูลืมแดกข้าวเลยเนี่ย
อ่ะ
ก็ประมาณนั้นรู้สึกชอบก็อยากให้ก็อย่าลืมที่บอกไปว่าถ้าแบบใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเห็นเราใน EP ต่อไปใช่
มี EP ถัดไป แต่ถ้าเกิดอยากให้เรา react หรือ recap EP เก่าๆ ก็บอกมาได้
เออใช่ EP เก่าก็ทำได้
คือเราสามารถลืมได้
ลืมได้
ลืมได้แล้วก็มา recap ให้ทุกคนดูได้เหมือนกันใช่
ใช่ประมาณนั้นนะคะ ก็วันนี้ React to Map ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ยังไงอย่าลืมฝากเด็กๆ น้องๆ ไปด้วยนะคะ ก็ To Map เนี่ยจะมีทุกวันศุกร์ 10 โมงนะคะ ก็ใครอยากจะไปดูต่อไปดู EP เก่าหรืออะไรกันอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็ติดตามกันได้ในช่อง TREASURE เลยนะคะ ก็ฝากเพลงใหม่ที่
My Treasure
มา TREASURE ไว้ด้วยนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย TREASURE MAP